สวัสดีครับ ช่วงไอทีน่ารู้ by เด็กบ้านๆ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการปิด ไวไฟ ใน ไอโฟน แบบถูกต้อง เวลาเราต้องการปิด ไวไฟ เราก็จะเข้าไปที่ Control Center แล้วแตะที่ไอคอน ไวไฟ ซึ่งวิธีนี้ยังไม่ใช่วิธีการปิดแบบถาวร เป็นการปิดแบบชั่วคราวเท่านั้น ตอนที่เราแตะที่ไอคอน ไวไฟ อาจจะมีข้อความเลิกเชื่อมต่อชั่วคราว มีผลถึงวันพรุ่งนี้ เพื่อป้องกัน ไวไฟ เด้งเชื่อมต่อ หรือว่าค้นหาอัตโนมัติ ให้ไปที่การตั้งค่า เลือกเมนู ไวไฟ แล้วทำการปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นเราลองเข้ามาที่ Control Center ดูตรงไอคอน ไวไฟ นะครับ จะมีรูป อาจจะมีเส้นขีดไว้ตามรูปนะครับ แสดงว่าเราได้ปิด ไวไฟ แบบถาวรแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ